<coughs> ก็โอเคกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมพอสนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Survival and Craft เหมือนเดิมนี่แหละ EP ที่สลาลิปปัง ไม่รู้อะ <coughs> ซึ่งเรือนั้นก็ได้จากปุยไปแล้ว เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้เติมไว้ก่อน เดี๋ยวมันบ่พอ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันจะหายไป มันก็ต้องไปกลับไปกลับอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็มีเชือกประมาณ 32 อัน เยอะเกิน เยอะเกินไป กำแพงนะ ผมจะทำกำแพงปิดเลยเนาะ พอแล้ว แป๊บเดียวเองอะ เหลือ 22 อ๋อ ไม้หมด ผมขายไม้หมดแล้วนี่หว่า โอ้ คือมีกระสุน ไอ้กระสุนอันเยอะมากเลย อ๋อ มีปืนอยู่ แต่ไม่มีไม้แล้วอ่ะ ขายไม้ไปหมดแล้วเหรอ ไม่แดกกูหรอก สวย เสียงดังจัด
เขาขอเป็นหมู่บ้าง
ไม่รู้ เดี๋ยวทำให้ อัดคลิปก่อน หรือตรงนี้มีวะ ผมก็งงหมดแล้ว อ๋อ นี่ไง ยังมีอยู่ เก็บหมดแล้ว บอกเลย เรื่องราวแบบนี้สอนให้รู้ว่า มึงอย่าขายทิ้งหมดนะ ไม่เหลืออะไรใช้นะ แม่งรอบนี้ไม่โดน ดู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  ตึง โคตรเฉียบ ตึงจัด แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ สองอันก็ได้ละ โอเค แล้วก็จะตีไอ้ตรงนี้เป็น อันนี้ด่ะ เออ แล้วก็ตรงนู้นด้วย <coughs> ไอ้ทางขึ้น แล้วก็เอาเป็นประตูนะคะ เออ เดี๋ยวเขาทำกำแพงขี้เกียจ ตรงนี้ก็ทำเป็น เปิดประตู ตรงนี้ก็จะเป็นอีก <coughs> เขาเรียกอะไรที่ปลูก มันมีพืชผักหลายพืชผักอยู่นะ ดูมาแล้วอะ ประมาณ 100 ล้านนะฮะ เวอร์เกินนั้นอะ ก็น่าจะประมาณเยอะอยู่นั่นแหละ สองสาม มากกว่าหนึ่ง เป็นคำตอบที่ต้องถูกแน่นอน มันมีโปเตโต้ แครอทมั้ง จำไม่ได้แล้วอะ ตอนที่ผมไปดูเขาเล่น มันก็น่าจะมีแครอทแล้วมั้ง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดทุกอย่างเลย ส่งไปให้ใครก็ส่งไปเลย ส่งเหอะ มันจะได้ทำมาหากินหน่อยเนาะ ประเทศไทยต้องชนะนะ โปรดติดตามผม ประเทศไทยจะชนะ ประเทศไทยต้องชนะ ตามจริงมันมีโปเตโต้เยอะมากนะ แต่ผมขี้เกียจเก็บ ขี้เกียจปลูกอะ เอาง่ายๆเลย แต่ก็ต้องปลูก เพราะว่า โอ้ย กิน ขาย ทำอะไรได้ก่อนเนาะ อย่างแรก คราฟเชือก คราฟไอ้นี้ใหม่ ใช้นี้ให้หมดก่อน ประมาณหมดเลยอะ เอาง่ายๆเลยเนาะ อ่ะ พังเลย ประมาณนี้เหรอ เอ้า ทำไมหมดอ่ะ โอ้ ขาดผ้า แง้นๆเลย ไม้เหลือน้อยมาก ชิบหายแล้ว ไม่มีไม้ เก็บไม้ ฟาร์มก่อนงั้นอะ เฮ้ย ได้ดินมาอีกแล้ว เงี้ยว ฟูบวบ ผมว่าอยากจะฆ่าไอ้ฉลามให้ได้สักรอบจังเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะฆ่ามันยังไง เฮ้ย เบื่อมันอะ พอตายตัวหนึ่งมันก็จะหายแบบวันสองวันเลยเหรอมั้ง จะได้ใช้ชีวิตสะดวกสบวยอยู่นะ เพราะแบบ เศร้า นี่ นี่เจอไม้แล้ว นี่ เอา ไม่ใช่ อุ้ย ไม้เยอะอยู่นะเนี่ย เอาทั้งกลมทั้งสี่เหลี่ยมเลยตอนเนี้ย อันนี้มันได้สองสามอันเองนะเนี่ย แต่ก็มีอะไรเยอะๆอยู่ พังด้วย ขาดแคลนไม้แบบจัดๆ นี่ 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 เจอแล้ว ได้สอง กลมๆก็มีค่าเหมือนกันนะเนี่ย กูจะได้แล้ว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว แมววับ ดูดู แมววับ จะทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะไปต่อตรงนั้นเสร็จ แล้วก็ไปตรงนู้นต่อ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยอะ ก็คือจะอยู่กับเราอีกยาวอะ เกมเนี้ย มันเป็นซีด ซีดมันคือข้าว เอ้ย ไม่ใช่อะ มันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันเหมือนข้าวเลยนะ ปลูกข้าวยังไงก่อน งงไปเด้อ โอ้ย หิวน้ำ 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 น้ำอยู่ไส กินต่อดิ สวบ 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 เนี่ย ตึงจัดอะ แบ่งกล่องเนี่ย แบ่งกล่องว่าง อันหนึ่งไม้ อันหนึ่งเหล็ก อันหนึ่ง อันหนึ่งเหล็ก อันหนึ่ง อัน เปิดประตูสิ เอ้ย เฮ้ย หาเรื่อง อันนี้ไม้ดีกว่าเนาะ ไม้มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมเล่นนอกรอบแล้วผมจะเอามาแยกไว้ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อน โปเตโต้มานี่ เจอ ปลูกเลยอะ ปลูกเลย เอ้ย เอ้ย ฝั่งไหน สวบ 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 เฮ้ย ไม่แน่จริงนี่หว่า เกือบบ่ได้ปลูกโปเตโต้แล้ว โอ้ย แล้วมันลอยมาอย่างนี้เลย ยิงเรียกเลยได้ไหม ยิงเรียกเลยดีไหม ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ขึ้น ไอ้สีฟ้าๆ เนาะ หุย ผ้าอัน โคตรระรวยเลยอะ ตอนนี้มี 50 อัน อู้หู เอาไม้มาให้หมดก่อน เก็บไม้มา เหล็กมาด้วย เอาไว้ใส่เหล็กแล้วมั้ง ตามอะไรปัญญาอ่อนมาก อย่างแรกก็เอาไม้ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ น้อนๆ เขาน้องมือสัตว์ อันนี้ก็ใส่เหล็กนะครับ น้อนๆ เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ย บ่แม่น แล้วก็อันนี้อีก โอ้ย you be getting someone new at one at one look you know 'cause me ลุงตู้ เออ I do you look so broken when you cry one more and I say goodbye Sometimes but I be nobody you ปึ๊บ ก็มีแค่เนี้ย เอาไปรวมกันไว้เลย เฟี้ยวเลย จะได้หาก็คือเจอตรงนั้นเลย อันนี้ช่างมัน แค่นี้แหละ เปียว ว้าว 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 ต้องปล่อยมันลอยน้ำไป โอ้ย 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 แม่งเอ้ย ตั้งเยอะตั้งแยะเลยอะ เว้ย สลาม มันไม่คิดจะไปไกลๆ แบบไกลสุด โอ้ย สุดโคตรอะ แม่งมาวนอย่างนี้นะมึง แดกกูบินขึ้นมาเลย มึงปีกอะ แต่ฮะ มามีดิน ตอนนี้เลเวล 18 เอ้ย ตอนนี้ต้องเลเวล 18 เราลงไปกินน้ำกันดีกว่านะน้องๆ เว้ยเนาะ Well, I gotta let you go. You be get some new.
S1 B yellow มันอยู่ฝั่งนี้ อะไรน้องๆ เก็บแค่นี้พอ ปลูกได้นิดเดียวไม่ค่อยมีดิน ก็โอเค ก็เกิดช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่